สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 26 ตอนเช้า ผมจะฝนหัวทองคำใส่ตะไคร้ของผมกอละประมาณ 100 กิโลถ้าใครชอบนะครับ ตะไคร้ทองคำภูเขาไฟลาวาในตำนานเนี่ยเยอะมากใช่ครับนะครับ มีหลายกอมาก ถ้าที่ไหนทำกับข้าวที่ไหนชอบตะไคร้ครับเนี่ยครับผมขายตลอดเวลานะครับแล้วก็ฝนหัวทองคำใส่แบบนี้ ก็จะเจอว่าตะไคร้ทองคำภูเขาไฟลาวามีกี่กอครับวันเวลาครับตะไคร้ทองคำภูเขาไฟลาวาในตำนานอร่อยที่สุดในโลกนี้รสชาติอร่อยหอมราคาถูกคุณภาพดีมีเยอะครับโอเคนะไม่มีปุ๋ย